<laughs> สร้างห้องเลยวะเนี่ย on off on ไว้ก่อน
โอเคมาแล้วเออโอเคสวย
เฮ้ยมันมันตั้งค่าหน้าได้ป่ะเนี่ย
ไม่ได้มั้งมาครบ แล้ว
Let's go หน้าตาหน้าตาอย่างเหี้ยมากเลยแต่ละคน
เออ
เฮ้ยอยู่ดีๆก็กระเด็น
แล้วอยู่ดีก็มีบ้านเว้ยเย็ดเก้ดีแล้ว
ไปมีบ้านเลยเหรอ เล่นไงอ่ะเล่นไง
<chuckles>
เล่นไงอ่ะ
เล่นดิคนอื่นก็เล่นเป็นหมดแล้ว
ไม่แล้ว แล้วเขาจะตีกันยังไงอ่ะแล้วมันมีกล่องเนี่ยเอาไงอ่ะ
<chuckles> มันต้องมีตังค์มั้งตังค์มันจะได้จาก monster monster มันจะเกิด
ยี่สิบ ยี่สิบห้าโก
อืม
แล้วต่อยต่อยไงคือมือมันต่อยไม่เห็นได้เลยก็ต่อยตัวอะไรกันนะ
ไปกันไม่ได้
มันต้องมีของก่อน
ไม่ไม่ต่อยไม้อย่างเงี้ยทุบไม้อ่ะ
ต้องเอาก้อนหินทุบ
หินอีกอ่ะ
เออ
ใช่แต่ถ้าเอาหินทุบเพื่อนได้นะเมื่อกี้โดนหมูทุบมาเจ็บมากเลย
เออ
แล้วหินมันเอาจากไหนอ่ะ
เก็บตามพื้น
ตามพื้นนะ
อ๋อเจอละแล้วหินเก็บไงอ่ะ
นะ
ก็ตัว อี ไง
กดแล้วอ่ะ
มามานี่มานี่มานี่เดี๋ยวกูบอกให้ มานี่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 
อ่ะ
เก็บ
อุ้ยเจ็บ
อย่างนี้ไง <laughs>
ไอเด็กขี้อ่ะ ไม่ดูเก็บหินไม่ได้
นี่มันต้องเก็บก้อนก้อนนี้
แล้วมันแล้วมันคราฟยังไงอะ
<laughs>
โต๊ะกราฟอยู่ในบ้านอ่ะ
ตามมาเหรอ
ไหนอ่ะอ๋อก็ก็เล็กเหรอ
เนี่ยก้อนหินเออ
อ๋อแล้วมันเอาหินออกมาไงอ่ะ
แล้วกดแท็บ กดแท็บใส่เข้าไป
แถบ ใส่ในไหน
<chuckles> ใส่ในหน้าวะ <chuckles>
<laughs> ก็กูไม่รู้ ไม่รู้ดิ
เออเออ monster เกิด monster เกิด
มานี่มานี่มานี่
อ๋ออ๋อได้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 ละ
ไหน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 มึงไป
เฮ้ย monster monster หมู
<chuckles>
หมู
ไปอ่านรีวิวมาเขาว่า monster โหดมาก
โหดโหดดีเหี้ย
อยู่ไหนวะ
ๆไม่รู้ว่า save ของ
ตบ ตบ
คราฟของกัน
ตบ
อะไรได้ไหมเนี่ย
ช่วยกูด้วยช่วยด้วย โอ้ยหมู
หลบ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 ตีกันเองว่า
โอ้ยกูจะตายแล้ว โอ้ยเหี้ยกูจะตายแล้ว
เดี๋ยวกูเคลียร์เองหลบไปหลบไปเดี๋ยวตีกันเอง
เฮ้ยคราฟของกัน โอ้ยเฮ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 ้ย
เจ๊กูหลบไปไหนมันวิ่งตามกูอยู่เนี่ย
อือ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 
เออหมดโอ้ยปวดแขน
อืออืออือ
<laughs> อยากเก่งเลยเหี้ย
อืออือตีมาตีกลับไม่โกงกินแอปเปิลกัน
โอ้เพิ่มมานิดเดียวเองแอปเปิล
เออ
เฮ้ย หมูช่วยคอยแน่
ว่า
<laughs> เลือดจะหมดตัวแล้ว
เฮ้ยทำไมไดโนเสาร์มันโหดจังวะ raptor เนี่ย
เราปวดดิพูด
วันที่หนึ่ง ตีบ้านพังมาแล้วเนี่ยวันแรกก็เล่นบ้านยับแล้ว
เออ หมูเดี๋ยวกูช่วยเองหมูเดี๋ยวกูช่วยเองหมูกูช่วยมาแล้วกูมาช่วยแล้ว กูช่วยตัวมันเริ่มเลยว่ะโอ้ย
<chuckles> กลับบ้านไปนอนเลยมึงอะกลับบ้านไปนอนไป
หมูช่วยกูด้วยหมูกูช่วยกูด้วย
<chuckles>
เฮ้ยมันมืดอีกแล้ว แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
เกม เฮ้ยมันมาแล้วเสียงโอ้โหกูได้ยินเสียงข้างหลังเลย
โอ้ย golem golem <chuckles>
โอ้ยมันปามีดเอ้ยมันปากระดูกด้วยตัวอะไรเนี่ยมีปลากระดูกด้วย
เฮ้ย หมูเจอ golem ไปไหนกันหมดวะเนี่ย
หมูช่วยด้วยหมู
สับมันดิสับดิ
<laughs>
สับดิสับมันดิสับดิ
โอ้ย
สับดิ
ต้องเจอสายจุก
โอ้โห
จุก จุก จุกไม่ไหวแล้วจ้าไปก่อนเดี๋ยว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 
พา อุ๊ย
โอ้
พาพวกมาหาอาร์ต
โห
ไม่ต้องมาหา
นั่นน่ะ ตัวเบ้อเร่อเลยไปไหนแล้ว นั่นน่ะ <giggles>
เวนเถอะ
เฮ้ยตีกันเองตีกันเองตีกันเอง
อุ๊ย
โอ้ย
นู่นน่ะหมู ตัวเบ้อเร่อเลยหมู นั่นน่ะ <chuckles> เฮ้ย อุ๊ย ตีกันเองแล้ว เริ่มตีกันเองแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมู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 
<giggles> พาพวกมาหา
โอ้ยเหี้ยเนี่ย
<giggles> Golem <chuckles>
เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน
เฮ้ย จุก
โอ้โหตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวมันเริ่มเลย
จุก number one
ตีไม่เข้าด้วยประเด็น
อืม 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 อืม
ไอ้เดี๋ยวกูเคงกูเคงก้อมหลังให้
อืมอืม อืม อืม จุก number one
โอ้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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาพี่ พี่แอ็กตีน่าจะเข้าอยู่
ใช้ใช้ใช้ pickaxe ตีมัน ใช้ pickaxe ตีมัน
ไม่มีมีแต่หิน
อือ อือ อือ
เฮ้ยตีกันเองตีกันเอง
อือ
โอ้ย
กูแตก
ใครแตกวะ <chuckles> ใครแตกวะ
เวละ
โอ๊ย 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 เจ็บ
ฮึบหลบ ฮึบหลบ
โอ๊ย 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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่เกิดไหมเนี่ย
จบเออแตก ทีเดียวเลยเหรอ
อือ จุก number one จุก number one จุกโอ้
เรียบร้อยโดนยกทีหาย
แตก
เป็นไงอาร์ตกูบอกแล้วให้เอาไง easy
นี่แหละเอา easy มาแล้วเนี่ย
นี่ไง easy แล้วไงมึงจะเอาระดับ hard ขนาดไหน มึงรู้ยังว่าทำไมกูถึงเอา
ไปเจอแท่น
easy อะ
<chuckles> เมื่อกี้ไปเจอแท่นอะไรไม่รู้ เลยกดแล้ว Golem ออกมาสามตัว <chuckles>
ไอ้นี่เสาอะไรหมู
กดเล่นดิอยากรู้ก็
โอ้โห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 หมูอยู่ไหนหมูหมูหมูอยู่ไหน
ไม่บอกไม่บอก
หมู
กูไม่บอก
ไปบอกกูด้วยไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยมาสามตัวเลยเนี่ย คนเดียวก็เอาอยู่คนเดียวก็ไหว น่าโอ้โหโดนลุมสาม โอ้ยโอ้ย
ยังไงครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ยังไงครับ
แค่นี้แหละกระจอกแค่นี้ก็หมดแล้วโอ้โห
แตกเลยครับเหลือคนเดียวครับ